สวัสดีค่ะ แม่มาดมาแล้วค่ะ แม่มาดมาวันนี้ นี่ แม่มาดจะพา ชำกิ่งโป๊ยเซียนแคะนะคะ แม่มาดได้มา หนึ่งกิ่งเลยนี่ ยอดดกมากมากเลยนี่ นี่แม่มาดก็ได้ตัดออกจากต้นนี้แล้วนี่ นะคะ ตัดออกนี่จากนี่แหละ ตัดออก อันนี้แม่มาได้ทาปูนเรียบร้อยแล้ว อันนี้แม่มาจะมาพาชำนี่คือต้นแม่นะคะ ตัดออกจากต้นแม่ แม่มาก็ได้ทิ้งไว้ 20 นาทีแล้วเพื่อให้ ยางแห้งนะคะ ทีนี้แม่มาจะพาลงชำเลย ก่อนลงชำแม่มามาทาปูนก่อน นี่แหละ ปูนกินหมากนี่แหละ นี่แม่มาได้ปูนกินหมากสีแดงๆแม่มาจะทา ป้องกันเชื้อรา แบบนี้นะคะ ป้องกันเชื้อรา แบบนี้เลย นะคะ ตรงนี้แม่มัดได้ รีดตามออก นี่แบบนี้เลย รอบๆบริเวณ กิ่งเล็กๆมันเยอะมากเลยไม่ได้แม่มัดรีออก นี่ปูนกินหมาก ที่คนเฒ่าคนแก่เขากินหมากนั่นแหละนี่แม่มาซื้อมาหนึ่งถุง ใช้ได้ตั้งนานเลยนี่ มีไว้ประจำเลยนะคะใครปลูกต้นไม้นะคะนี่ป้องกันเชื้อรา ป้องกันเชื้อราได้ยอดเยี่ยมเลยเนี่ยนะคะ ทีนี้ก็จะพาลงปลูกเลย ก่อนลงปลูกแม่มาก็ได้เตรียมดินลงแล้ว นี่ กระถางเล็กนะคะไม่จำเป็นต้องเอากระถางใหญ่นะคะนี่แม่มาได้เตรียมดินลงแล้วมองเห็นหรือเปล่าคะ นี่แม่มาก็ได้เจาะรู นี่แม่มาเจาะรู เจาะรูนะคะ เจาะรูเข้าไป แม่มาก็มองไม่เห็น ท่านผู้ชม เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่จะให้เป็นรูนะคะ จะให้เป็นรูแล้วทีนี้แม่มาก็จะเอาดินทรายเทลงไปในรูนะคะ เทลงไปในรู นี่แบบนี้ นะคะ เทลงไปในรูแบบนี้ นะคะ ทีนี้ แม่มาด ก็จะเอาน้ำลด ลงไป เลยนะคะ นี่แม่มาดก็จะเอาน้ำลดลงไป นะคะ น้ำมันก็จะไหลลงไปแบบนี้นะคะ ทีนี้แม่มาดก็จะเอา โปกลงไป ตรงกลางดินทรายแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางดินทรายแบบนี้เลยนะคะ นี่เสียบลงไปให้ลึกประมาณ1 นิ้วนะคะ ให้ลึกลงไปประมาณ1 นิ้วนะคะ นี่ แล้วก็ บีบดินรอบๆตรงโคน เบาๆนะคะ อย่าให้เป็นรูนะคะนี่นะคะ บีบดินเข้าไปให้แนบชิดกับ กิ่งเลยนะคะ อย่าให้กิ่งมันสั่นคลอนนะคะ นี่ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ ทีนี้ ก็หาเอาถุงมาคลุม เดี๋ยวแม่มาเอาถุงก่อน ทีนี้ ก็เอาใส่ในถุง ทีนี้ก็เอาใส่ในถุงนะคะ นี่เอาใส่ในถุงแบบนี้ เอาใส่ในถุงแบบนี้เลย นี่ แล้วก็มัดปากถุง แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ นี่ มัดปากถุงแบบนี้เลยนะคะ นี่ ทีนี้ แม่มาดก็จะเอาเชือกเนี่ย ไปแขวนไว้แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้แบบนี้เกิดมีอะไรมาทับมันก็จะฟีบลง มันก็จะไปกดทับต้นโป๊ยเซียนของเรานะคะ นี่ แม่มาก็จะไปแขวนไว้แบบนี้นะคะ นี่ อีก1 เดือนมาเจอกันนะคะ ตามที่แม่มาดเคยทำ1 เดือนก็เกิดรากแล้วนะคะ แต่แม่มาดไม่เคยถ่ายคลิปให้ดู แต่อีก1 เดือนแม่มาดจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่ามันจะเกิดรากไหมเหมือนแม่มาดพูดไหมนะคะ แขวนไว้ในที่ร่มนะคะ อีก1 เดือนแม่มาดจะมาแกะให้ดูนะคะ ว่าเกิดรากเหมือนที่แม่มาดชมไหม นะคะ จากนั้น แม่มาศก็จะพาปลูก นี่แม่มาศได้ต้นนี้มา นี่ แม่มาศได้ ต้น โสมไทยเล็กๆมาเนี่ย โสมไทย รากสวยงามมากเลยนี่ นี่แม่มาศได้ถอนมาจาก กระถางโป๊ยเซียนต้นแม่มา นี่ แม่มาศก็ได้ใส่ดินลงไปแล้วนี่ เจาะรู แม่มาศได้กรรไกรเจาะรูลงไปเลยนี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่มาศเอาดินใส่อีกก่อน นะคะนี่เจาะรูลงไปอีกก่อน แนะนำนะคะปลูกโป๊ยเซียนให้ ใช้ ภาชนะกระถางหรือแก้วทรงยาวๆสูงๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าโสมไทย เขามีรากยาวเขาจะลงหัว ยาวนะคะ เขาจะลงหัวยาว เขาจะยาวๆลงไปตามกระถางตามภาชนะของเราที่เราใช้นะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะนี่ บีบตรงโคนต้น หน่อยนะคะนี่ กดกดขอบขอบ กดกดขอบขอบ ขอบขอบกระถางนะคะนี่ บีบเบาๆตรงโคน แบบนี้นะคะนี่โสมไทยปลูกง่ายนะคะ โสมไทยปลูกง่าย แบบนี้เลย นะคะ นี่ แค่นี้นะคะ แม่มาก็จะรดน้ำ แบบนี้นะคะ นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนโป๊ยเซียนต้นนี้ที่แม่มาศได้ห่อถุงพลาสติกเนี่ยไม่ต้องรดน้ำอีกนะคะ ใน1 เดือนเนี่ยไม่ต้องรดน้ำอีกนะคะนี่ แขวนไว้แบบนี้เลยโดยที่ไม่ต้องแกะดูนะคะอีก1 เดือนค่อยมาแกะดูกันนะคะ เอาไปพร้อมๆกันเลยนะคะนี่ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ลองไปทำดูนะคะว่ามันจะได้ผลเหมือนแม่มาศไหมนะคะนี่ ตามที่ผ่านๆมาแม่มาศทำก่อนก็ได้ผลนะคะเกิดรากนะคะ เดี๋ยวรอบนี้นะแม่มาศจะ พามาแกะดูอีก1 เดือนเจอกันนะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันขอให้ท่านผู้ชม มีความสุข ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะรวยรวยรวยนะคะสวัสดีค่ะ